โอ้ชื่อของขึ้นแล้วนุ่น
ครับ สวัสดีครับ พบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับ วันนี้นะครับอยู่กับบัวบานนะครับ ดูความน่ารักของน้องบัวบานนะครับนี่ เพราะว่าวันนี้นะครับ
พี่เล็กนะครับมา เล่นด้วย ทองเงิน
ป๊าป๋าปล่อยยาวนะครับ วันนี้ปล่อยยาว เอาที่สบายใจเลยนะครับ สับปะรดนี่ก็เอาที่สบายใจนะครับ ไม่ต้องฝึกไว้มากนะครับ ควาน เสียวไส้ ไหนจะทำความควานหน่อยครับควาน
ควาน ควานสีควานธรรมดา
เป็นไงบ้างครับ
ธรรมดาครับเป็นเด็กอยู่โอ้
ควรมีลูกสาวมาช่วยงาน
รู้สึก
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรโอ้รู้สึกว่าดีครับ
โอ้ยนอนนอนสบายใจเลย
ไม่เป็นไรฝึกไว้ครับ ไม่เป็นไรยิ่งโตก็ฝึกไปเรื่อยนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เพราะว่าอันนี้คือเขายังเล็กอยู่นะครับนี่คือการเล่นของเขาไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ ดูที่ตรงความน่ารักก็พอนะครับ นั่นทางนู้นก็จะเป็น ชื่นใจนะครับนู่นชื่นใจ นี่ชื่นใจก็จะเล่นอยู่ทางนู้นนะครับนู่น หาคนบ้าไปเล่นช้างหรือเปล่าครับ ดูครับชื่นใจ ระแวงหรือเปล่า ดูครับดูครับดูครับพี่เลนทำอะไรไม่รู้ครับ นั่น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  ชื่นใจบอกว่าเข้ามาดีเข้ามาดี เอาเอา เอา ดูครับดูครับดูครับพี่เลนทำอะไรนะครับทำอะไรพี่เลนนะครับ
กลางใส่เลยครับ
โอ้ เป็น นี่ก็จะเป็น
ไม่ได้กลัวนะครับ
เขาเรียกว่าตั้งหลักครับตั้งหลัก โอ้โห
มุ่นไปแล้ว
บัวบานนะครับเดี๋ยวโดนดุนะครับโดนดุ ก่อนจำโปว่านี่เอาไว้ให้กินนะไม่ใช่ไว้ให้เล่นนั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 ่นเขาว่า พ่อกับลูกก็พูดกันแล้วนะครับ ไอ้นายเอ้ยเอาไว้ให้กินของซื้อมาไม่ใช่ของขอมานะลูกนะ คุยกันแล้วนะครับพ่อกับลูกคุยกันแล้วนะครับ ดูครับโอ้ นี่นะครับดูครับบัวบานต้องการปะทะหรือเปล่านะ <laughs> บัวบาน ดูหนุ่มน้อยครับ ตั้งแต่ไปอยู่บ้านน้องบัวมารู้สึกว่าจะ อ้วนสมบูรณ์แล้วก็โตไวนะครับงาก็ออกเร็วนะครับหรือว่าเราไม่ค่อยเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ
งาไม่ไวนะครับงาสั้นลง
งาสั้นลงเพราะว่างาเป็นงากระเด็นหรือเปล่าครับ นี่ครับดูครับ
ถูดินถูทรายเล่นตลอด
ดูตอนนี้ดูเจ๊จะดูพี่ชื่นใจครับกำลังเล่นด้วยครับนู่น ดูครับกำลังถูกใจกับกองดินใหม่ๆนะครับตอนใหม่ๆนี่ไม่กล้าเล่นเลยนะครับใหม่ๆแต่ทุกวันนี้นะครับเผลอไม่ได้นะครับ บึ๊บ ดูครับโอ้โห นี่ชื่นใจของเรานะครับ ดูครับสูงและอลังการมากนะครับนี่ครับเป็น ที่พักใหม่ของเจ๊ไพบูลย์ น้องชื่นใจและก็บัวบานนะครับ ก็ยังเล่นอยู่นะครับนู่นครับนู่นเล่นด้วยความสนุกสนานนะครับ นู่น บัวบานครับ ดูครับดูครับโอ้ โอ้โห นี่เขาเรียกว่าช้างเสาห้าครับ ช้างเสาห้านะครับไปทุกเสา โอ้ใส่จะหิวน้ำนะครับดูครับดูครับ ใส่หิวน้ำครับดูครับ บัวบานจะหิวน้ำแล้ว เสือก็คุณเสือก็เลยไปน้ำให้บัวบานกินก่อนนะครับ เล่นเหนื่อยแล้วก็ขอเติมพลังก่อนนะครับบัวบานนะครับ โอ้ย คือสีให้ให้ลูกแห้งเทนอ ดูครับ ไม่อยู่เฉยๆนะครับบัวบานของเราน่ารักมากนะครับยิ่งโตยิ่งน่ารักนะครับดูครับ สงสัยจะมาปะทะกับเราหรือเปล่าครับ หยุดเถิดพ่อพลายใจเย็นลูก ใจเย็นครับใจเย็น เดี๋ยวครับโอ้เล่นอะไรไม่รู้นะครับ นี่ดูเล่นใหญ่เลยครับ ครับเป็นอะไรแปลกๆนะครับดูครับ ดูครับ โอ้ ยุนใส่พี่ชื่นใจเลยครับ นู่น นู่นครับโอ้บัวบานเล่นอะไรรุนแรงไปหรือเปล่าบัวบาน ดูครับ ดูพี่กับน้องเขาเล่นกันนะครับเล่นไม่ธรรมดาครับ ต่างคนต่างชอบแบบแรงๆนะครับรุนแรง พี่ก็บอกมาสิน้องก็มาสิ ดูครับ โอ้โห โอ้ ถ้าอย่างนี้นี่ถ้าเป็นผมผมคิดหนักนะครับนี่ ผมคิดหนักครับถ้าผมไปคนเดียวนี่ผมคิดหนักนะครับ
โอ้
ครับไม่กล้าเข้าเลยครับผมเนี่ย ถ้าแบบนี้นะครับแต่ถ้า
ถ้าโตกว่านี้ใช่ไหม
ฮะ
ถ้าโตกว่านี้
ไม่เล็กๆอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่
โอ้โห คุณเคยคิดหนักได้เลยครับคุณ
คิดหนักครับผมไม่คิดเบา อะไรต้องคิดหนักๆหน่อยนะครับ ถ้าคิดเบาแล้วจะยากนะครับ ดูครับ ฮึบ
ป้านบังเดินรักเนี่ยบังเดินรักกันอยู่
ฮึบ ดูครับดูครับระวังระวังครับโอ้โหโอ้โหดูครับดูครับ โซ่จะเอ้า เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้โซ่จะพันหรือเปล่านะครับ
บ่พันบ่พัน
ไม่พันก็หมื่นก็แล้วกันนะครับบึบมือ ลีลาของบัวบานอย่างนี้นะครับ สุดยอดสุดยอดมันเลิศมากนะลูกนะ เลยครับโอ้โห นานๆจะได้เล่นอย่างนี้หรือว่าเล่นทุกวันครับแบบนี้
เมื่อเช้าก็เล่น
โอ้เล่นแต่เมื่อเช้า
เมื่อเช้าก็เล่นครับ
โอ้ครับโอ้ครับ ดูครับ บัวบานไม่กลัวใครเลยนะครับนี่เขาเรียกว่าผู้ พิชิตเฮอร์ปี้มาแล้วนะครับไม่เคยกลัวใครนะครับ ขนาดแรงกว่านี้ผมก็ผ่านมาแล้วนะเขาว่า
ผมบอกมีทิ้งท้ายว่า ช้างที่หายไปดื้อทุกตัวนะครับ
ใช่ครับ ยกเว้นน้องธันวานะครับไม่ดื้อครับ
น้องเลิศรักก็ไม่ดื้อครับ น้องเลิศรักก็ไม่ดื้อนะคะ
ยกเว้นนะครับยกเว้นด้วยนะครับ ดูครับเฮ้ย วุบ
เป็นกระดาษกันเลย
สุดยอดครับสุดยอดฮึบ ดูครับ
ขึ้นแล้วก็ให้พี่กินเลย
แล้วจะกินได้หรือเปล่าเนาะ
กินเดิมโอ้หนาวหนาวหนาวโอ้โห
ฮะคุณแม่กับคุณพี่จะกินไหมเนาะบัวบานเล่นขนาดนี้
สวัสดีครับ
นะครับ ต่างคนต่าง ยังสนุกสนานนะครับนู่น นู่น ครับตอนนี้ต่างคนต่างสนุกสนานกับการเล่นนะครับ ก็ดีนะครับได้คลายเครียดนะครับในช่วงยามเย็นนะครับ ช้างทุกเชือกนะครับถ้าได้ออกเดินหรือว่าได้เล่นแบบนี้เขาก็จะได้คลายเครียดนะครับ
เดี๋ยวเสร็จเอามาปล่อยครับ
เสร็จปล่อยที่ไหนครับ
นี่ไงครับนี่เอาธนามาปล่อยดิ
อ๋อจะทำ
แมน
อ๋อต่อไปจะมีคอกใหญ่เลยครับตรงนี้นะครับ ต่อไป ถ้าวันไหนบัวบานไม่อยู่เราก็เอาธันวาของเรามาปล่อยเล่นได้นะครับ
ปล่อยได้เลยฮะ
นี่
ก้อนหมูเด้อ
ดูครับ
อยู่ไกล
ดูครับสองพี่กับน้องเขาเล่นอะไรกันนะครับดูครับดูครับโอ้โหต่างคนต่างไม่ยอมกันนะครับฮึบ ย่า โอ้ แสนรู้ทั้งสองเชือกนะครับ ดูครับโอ้โหโอ้โหดูครับชื่นใจครับ ชื่นใจก็เล่นใหญ่เลยนะครับ โอ้บัวบาน อิ่มหรือยังบัวบานยังไม่อิ่มนะครับ เดี๋ยวครับระวังนะครับจะไปหา คุณเสือแล้วนะครับ ไปแล้วครับอ้าวทำไมมาทางนี้นะครับมันไม่ใช่แล้วนะครับ โอ้ยมาหาเรานะครับสงสัยเรา จะถูกใจเรานะครับ นี่ครับมาหาถึงที่เลยนะครับ นี่นะครับเขารู้ว่านี่คือตัวเสือตัวที่11นะครับ เสือมี11ตัวนะครับนี่คือตัวที่11นี่ครับตัวที่11ครับนี่เสือ นี่คือเสือนะครับตัวที่11เพราะว่า ในตำนานเสือนะครับ เสือจะมี11ตัวนี่คือตัวที่12โอ้ยจะได้ขึ้นมาแห้งแต่เนาะ นี่คือแลนนี้ครับนี่แม่บ้านของเลือดลัดครับแม่ของเลือดลัดอยู่บ่ได้แล้ว อะไรคือเฮ็ดคักแท้ละ
แม่ของเลิศรักไอ้บัวมันดูคลิปเด้
โอ้ยดูครับโอ้ย
เลิศรักทำใส่เสือกับสิงห์เลย
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ทำใส่ฟืนนะครับ
ดูครับ ดูครับบัวบานของเรายังไม่ยอม เลิกละเลยนะครับยังสนุกสนานอยู่กับการเล่นนะครับกับกองสับปะรด ที่พ่อซื้อมาไว้ให้คุณแม่คุณพี่แล้วก็ให้ตัวเองด้วยนะครับยังไม่พอครับยังไม่พอเอาให้มุนอุยปุยเลยครับวะ เอาให้มุนอุยปุยครับวะ ดูครับโอ้ยดู นี่ครับ
คนที่ปลูกเมลอนเจกเช่าสร้าง โอ้ยพ่อได้กินน้ำเขา
นะที่เห็นนะครับเป็นของเกษตรการนะครับจะปลูกเมลอนแจกให้
ชาวช้าง
ชาวช้างทุกคนได้กินนะครับ
โอ้น้อยโพด ทำนี่แหละพอดี
นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับบ้านของเจ๊ไพบูลย์นะครับกับน้องบัวบานและก็ชื่นใจนะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับในช่วงนี้นะครับ ครับยังไงก็อย่าลืมนะครับในช่องของเรานะครับในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับแล้วก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับอย่าลืมติดตาม ในคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ
มีคลิปเก่าๆไหมครับ
นะครับ
คลิปเก่าๆ
คลิปเก่าๆก็มีนะครับใหม่ๆก็มีนะครับ แต่ช่วงนี้จะมีแต่คลิปแบบซ้ำๆนะครับ <laughs> เพราะว่าแม่บ้านของเราไปไหนไม่ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับใช้แต่ควาน
อันว่าหายแล้วบอก
สอนสิรินี่แหละครับ หายแล้วครับ ครับผมสวัสดีครับ